สวัสดีค่ะ วันนี้ยายต้อยสั่งผ้ามาสองผืนสองชุดนะคะ มีสีเทาสีน้ำตาล แล้วก็ผ้าเช็ดผมนะคะ มีสองสีเหมือนกัน สีเทาสีน้ำตาล ผืนใหญ่เหมือนกันนะคะ ผ้านิ่ม แต่ถ้าซักแล้วมันจะหดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ผืนนิ่มดีนะคะ เนื้อนิ่ม เนื้อดีเหมือนกันค่ะ ถ้าซักแล้วมันจะหดเปล่ายังไม่รู้เลย แล้วก็สีน้ำตาลก็เหมือนกันนะคะ ผืนก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ เขาไม่ได้ให้ค่าโฆษณานะคะ แต่ก็มารีวิวให้ดู <laughs> สั่งมา เห็นมันได้ไว และสีมันสวย เนื้อมันนิ่มดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม